กลับมาแล้วครับกับคลิปสปอยหนังที่ยาวมากนะผม หลังจากที่ผมไม่ได้ทำซะนานเลยกับคลิปที่สปอยรวดเดียวแบบตั้งแต่เริ่มยันจบคลิปไปเนี่ย ไม่ได้ทำนานมากสำหรับคลิปพวกแบบสปอยหนังแบบยาวๆอ่ะในวิดีโอนี้ครับ คาดหวังไว้เลยว่ายาวแน่นอนนะบอกเลยไว้เลยว่า ยาวแน่นอนและวันนี้นะครับผมจะมาสปอยเรื่อง A Normal Family ลูกฉันเป็นคนดีครับ
นายคิดว่าฉันจะโกหกนายจริงๆเหรอ
กลับมาในโหไม่ได้นั่งคุยในคอมหน้าจอคอมแล้วก็แบบว่าไม่ได้พูดคุยกับท่านผู้ชมแบบตรงโต๊ะคอมผมตรงนี้ซะดีเลยนะไปคุยกันหลังหลังห้องนี้ตลอดเลยนะก็กลับมาแล้วนะครับใน จุดที่ผมถ่ายคลิปประจำและเป็นการสปอยนะอ่าวันนี้ขออนุญาตมาสปอยหนังเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน บ้างนะเป็นหนังเกาหลีที่ผมค่อนข้างชอบใน แห่งปีนี้นะผมแนะนำเลยนะซึ่งณปัจจุบันณวันที่ผมอัดอยู่เป็นวันที่สองธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะผม ตอนนี้หารอบน้อยมากแล้วนะไม่มีแทบจะไม่มีรอบมีรอบวันละแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะหารอบดูยากมากนะโชคดีที่แถวบ้านตอนนั้นผมดูทันนะโชคดีที่แบบดูจบไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้สปอยลง YouTube สักทีก็มาคลิปนี้เราจะมาสปอยแบบ ละเอียดนะเรียกว่าน่าจะละเอียดอยู่นะครับ ก็ เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ เป็นครอบครัวนะครอบครัวที่ เป็นแบบว่าครอบครัวธรรมดาธรรมดาเออ normal นะเออก็จากอย่างนี้ก่อนเรื่องมันเริ่มที่ มีเหมือนแบบว่าผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งมันไปขับรถชนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเออหนังเริ่มเลยนะอันนี้หนังเริ่มเลยนะเขาไปขับรถชนแล้วก็แบบว่า เหมือนคนที่เป็นอะไรนะเขาเป็นทนายเออเขาเป็นทนายครับแล้วก็ วิธีวิธีการเนี่ยก็คือเหมือนแบบเขาไปจ้างทนายมาเพื่อสู้คดีคือเหมือนอย่างนี้คือมันมีคนนึงขับรถเร็วมาอ่ะแล้วทีเนี้ยไอ้คนอีกอีกคนขับหนึ่งอ่ะมันก็แบบ มันแบบดูจะขับรถเลยอย่างนี้นะเว้ยไปหยิบไม้เบสบอลมาทุบใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ้รถไอ้คนที่ขับรถเร็วอ่ะมันก็ขับชนไป นะครับผมก็เลยนะส่วนไอ้คนขับรถชนน่ะมันก็ไปจ้างทนายมาซึ่งทนายเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพ่อ พ่อที่อยู่ในเรื่องเนี่ยที่เป็นคนใส่แว่นนะ นะครับผมหนังก็จะเริ่มมาอย่างนี้เลยว่าเออเปิดเรื่องมาก็มาแล้วนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่า คือแบบว่า มีพ่อเนี่ยเป็นทนายหนึ่งคนอันนี้คือหนังจะเล่าเป็น part part เลยนะจะเล่าครอบครัวแรกก่อนครอบครัวแรกจะเป็น มีทนายพ่อเป็นทนายส่วนก็จะมีลูกสาวลูกสาวแล้วก็มี แม่ใหม่เออแล้วก็มีลูก แม่อะไรประมาณนี้นะเออแล้วก็หนังก็ตัดมาอีก part หนึ่งซึ่งอีก part หนึ่งก็ค่อนข้างสนุกเหมือนกันเป็น part ของคุณพ่อนะครับคือคุณพ่ออีกคนนี้มันเป็นหมอครับคือเราจะบอกว่าทั้งสองอาชีพเนี้ยทั้งทนายและหมอมันเป็นอาชีพที่ต้องมีจรรยาบรรณมากนะผมหมอก็ต้องแบบต้องช่วยชีวิตทนายก็ต้องแบบช่วยในคดีต่างๆอะไรประมาณนี้นะเออทนายก็ต้องช่วยอ่าทีนี้ เรื่องมันก็เกิดจากสองสองครอบครัวนี้แหละครับเขาเป็นเหมือนแบบพี่น้องกันอ่ะเออทีนี้ มีลูก ก็คือลูกของพวกเขาเนี่ยลูกของพวกเขาสองคนเนี่ย เหมือนดันไปก่อเรื่องด้วยกันเออไปก่อเรื่องด้วยกันทีนี้ทำให้เกิดมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับผมเรื่องก็แบบ ยาวใหญ่โตเรื่องคือแบบใหญ่โตมากนะผมดังมากนะขนาดนั้นคือแบบดังมากเลยนะ ก็ พอเรื่องมันดังเนี่ย พวกเขาสองคนนี้ระหว่างพ่อแม่เนี่ยจะปิดบังความผิดลูกยังไงหรือจะบอกความจริงกับสังคมดีอะไรประมาณนี้หนังก็จะเล่นเกี่ยวกับ part นี้นะครับซึ่งตอนที่ผมดูอ่ะหนังมันประมาณสองชั่วโมงนะผมรู้สึกว่ามันหนังไม่น่าเบื่อเลยเว้ยหนังมันแบบมีจุดที่ไปได้เรื่อยๆตลอดเลยอะเรา เราก็คาดออกคาดเดาออกได้บ้างนะว่า หนังต้องเล่นมุกนี้หนังต้องมาแบบทางนี้หรือเปล่านะครับซึ่ง ถามว่ามันเป็นจริงไหมมันก็จริงนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า นี่คือแบบหนังเกาหลีชั้นยอดเลยนะคือ คือแบบว่ามันมันสนุกจัดอะสนุกแบบ ผมแบบไม่ลุกไปไหนเลยนะนั่งดูยันจบเลยนะในเวลาสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนั่งดูยันจบเลยนะ อ่ะ ก็คือสอง คือไอ้สองคนนี้มันเป็นพี่น้องกันอะเหมือนเป็นอ่าลูกพี่ลูกน้องกันถ้าเรียกกันอย่างเงี้ยเออก็เป็นพี่น้องกันก็ไอ้ไอ้ผู้หญิงน่ะเออมันชวนชวน มันไม่รู้เออน่าจะเป็นน้องเนาะผู้ชายน่าจะเป็นน้องก็เขาชวนน้องไปเพื่อที่จะแบบไปงานสังสรรค์ปาร์ตี้กัน ทีนี้มันก็ดื่มเหล้าเออพอมันพอมันดื่มเหล้าไปใช่ไหมมันก็มีอาการเมาเออเมาแล้วก็แบบ เห็นภาพหลอนอ่ะเออเราเราใช้คำนี้ว่าเหมือนเหมือนแบบมันคือคือเห็นภาพหลอนแล้วก็ไป เหมือนเหมือนมันเป็นแบบว่าคนที่ โดนรังแกมาตลอดแต่พอแบบไม่ได้เหมือนแบบ เหมือนแบบไม่ได้ปลดปล่อยเลยอย่างนี้แน่เลยคือแบบว่าก็เขาไป ระบายอารมณ์กับ ถังขยะนะตอนแรกเขาเออเนื่องจากฤทธิ์ของ เหล้า นะของแบบพวกอะไรอย่างนี้เห็นเป็นถังขยะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือคนครับเขาไป เตะกระทืบคนจรจัดกระทืบคนที่แบบว่าไร้บ้านอ่ะเออคนที่แบบน่าสงสารนะช็อตนี้ผมดูแล้วผมก็น่าสงสารนะคือ เหมือนแบบ เขาไม่เห็นค่าคนเลยอ่ะเออประมาณนี้นะเออประมาณนี้นะผม เรื่องราวนี่ก็ใหญ่โตมา จน คนแรกที่รู้ในครอบครัวนะคือผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณแม่นะ คือระหว่างไอตอนที่ เออลืมลืมเล่า part หนึ่งไปคือระหว่างที่ ลูกลูกลูกอะไปไปงานปาร์ตี้กันคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเออที่สี่คนนะที่อยู่เห็นในรูปโปสเตอร์เนี่ยเขาก็ไปดินเนอร์เออมันคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นการ กินอาหารกันตอนเย็นมื้อค่ำอะไรประมาณนี้นะเขาก็ไปดินเนอร์กันแล้วก็คุยอะไรต่างๆนานา น่าจะคุยเกี่ยวกับ คดีหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะคุยกับคดีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน part ต่อเลยนะ คือคุณแม่เนี่ย เหมือนจะเป็นคนที่เห็นคนแรกเพราะว่าคุณแม่เนี่ยสังเกตว่าลูกเนี่ยมันเหมือนมีอาการแบบไม่อยากคุยกับแม่ ลูกรู้สึกมี เหมือนแบบไม่ปกติอ่ะเออแล้วก็แบบและแม่ พบอะไรรู้ไหมคือแม่เขาเจอเหมือนคราบเลือดอ่ะคราบเลือดอยู่ที่กางเกงอ่ะมันเป็นรอยเลือดอ่ะที่แบบรอยเลือดน้ำตาลน้ำตาลเคลือบเคลือบดำดำนิดนึงอ่ะนะแม่เขาก็เอะใจละ เฮ้ยนี่ลูกลูกมันไปทำอะไรมาเนี่ยเออแม่เขาก็แบบเอะใจละเฮ้ย ลูกนี่เราก็แปลกๆนะ ทีนี้อ่าแม่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรคิดว่าน่าจะแบบไปเดินไปเปื้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่านะ อ่ะต่อมา คือ เหมือนคุณแม่เนี่ยเขาก็ไปกินข้าวกับไอ้คนที่รู้จัก คนที่รู้จักเหมือนจะเป็น กึ่งกึ่งเพื่อนหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเพื่อนบ้านหรืออะไรสักอย่างที่เขาน่าจะคนรู้จักกันอ่ะ ไปกินข้าวสักพักทีวีในร้านอาหารมันเปิดขึ้นมาเป็นข่าวดังเลยเป็นกล้องจากภาพวงจรปิดแล้วก็ ออกข่าวว่ามีวัยรุ่นสองคนอ่ะอายุราวๆสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยมัน ไม่ไอ้ในหนังผมไม่ทราบอายุนะผมน่าจะราวๆสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย มันมีวัยรุ่นอ่ะสองคนหนึ่งอ่ะที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงอ่ะมันไปก่อเหตุอ่ะมันไปทำร้ายคนอ่ะมันไปทำร้ายคนจรจัดอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะออกข่าวดังเลยทั่วเกาหลีอ่ะแบบดังเลยอ่ะนะคุณแม่นี่ก็แปลกใจละ เฮ้ยคนในข่าวนี่โคตรใช่ลูกตัวเองแน่เลยว่ะคุณแม่มันก็เอะใจแล้ว สักพักพอกลับบ้านไปคุณแม่มันรู้เลยว่าโอ้โห ลูกฉันนี่ไปฆ่าคนมาเหรอนะ แม่มันก็พยายามที่คือแม่เขาอ่ะเขาเขาก็มองมองลูกในแง่ดีตลอดเลยคือแม่เขาอ่ะพอเหมือนจะมองว่าลูกลูกมันไม่ใช่ลูกมันไม่ใช่ลูกอะไรอย่างนี้หนังแล้วก็จะทำอย่างเงี้ยให้ให้เราสับสนนะว่าสรุปเราจะเชื่อใครได้บ้างวะในเรื่องเนี้ยอันนี้ผมอยากจะบอกว่าต้องเป็นตั้งแต่ในในแล้วเราไม่รู้เราว่าเราจะเชื่อใครอ่ะนะ แม่เขาก็พยายามมองข้ามไปเฮ้ยอาจจะไม่ใช่ลูกอาจจะคนแต่งแต่งตัวคล้ายลูกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไปถามลูกจริงลูกมันก็แบบว่าไม่ใช่ผมเออประมาณนี้คือลูกมันโกหกนะอันนี้คือลูกมันโกหก เราดูออกเลยว่าสีหน้าแววตามันไม่มีความสลดอะไรเลยทั้งสิ้นเลยทีนี้ ก็พยายาม เหมือนอ่าน่าจะทนายใช่ไหม เออก่อนที่พ่อเขาจะรู้ก่อนที่พ่อไอ้ผู้ชายจะรู้อ่ะน่าจะเป็นคุณทนายน่าจะรู้ก่อนคือพี่ชายเขาอ่ะพี่ชายที่เป็นทนายอะน่าจะรู้ก่อนว่า ว่าเออเหมือนเหมือนเขาไปคุยกับลูกสาวอ่ะคุยเปิดใจกันอ่ะแบบว่า เฮ้ยพ่อผมหนูหนู <laughs> แล้วเป็นผู้หญิงเนาะเออหนูหนูไปทำเรื่องอะไรผิดมาพยายามที่จะแบบปิดข่าวให้มันเงียบไปจะได้หรือเปล่า ลูกเขาไม่บอกพ่อตรงๆเลยนะไม่รู้ว่าพ่อจะช่วยได้หรือเปล่าเพราะพ่อเขาเป็นทนายอ่ะอ่ะทีเนี้ย พอพ่อเนี่ยพ่อมันก็ยังจะปิดข่าวใช่ไหมแล้วพ่อมันก็ไปดูความจริงว่าไปไปเอาเสื้อจากตู้เสื้อผ้ามาเพราะว่าแล้วก็ไปดูในข่าวว่าเสื้อมันตรงกับนี่หรือเปล่าสรุปก็คือตรงก็คือลูกลูกลูกสาวเนี่ยเออลูกสาวเนี่ยลูกลูกสาวก็ไปทำ อะไรไม่ดีไปทำร้ายคนอื่นแล้วเขาก็ไม่รู้จะเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้หนังยังไม่เฉลยนะว่าไอตอนนั้นขณะนั้นนะณเวลาตอนนั้นนะไทม์ไลน์ตอนนั้นน่ะหนังยังไม่บอกว่าสรุปแล้วไอ้คนจรจัดยังเสียชีวิตหรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะไปเฉลยตอนนี้ตอนนี้โคตรพีคเลยนะ ทีเนี้ยพอไอ้คุณทนายมันรู้แล้วว่าว่าลูกสาวเนี่ย เออมันเป็นคน คนไปทำร้ายเนี่ยแล้วไปกับน้องชายด้วยอ่ะไปทำไมอ่ะเออประมาณนี้ ก็เลยไปเล่าให้น้องน้องชายฟังซึ่งน้องชายก็ที่เป็นหมอเนี่ยก็เขาก็ได้รู้แล้วนะว่า เออ หมอเนี่ยเขาก็คุยกันสรุปก็คือใช่หมอเขาก็เชื่อว่าเป็นลูกตัวเองนะแล้วก็หมอก็กลับบ้านไปถาม ถามลูกลูกตัวเองอ่ะเออไอ้ลูกชายอ่ะถามว่าเฮ้ยนี่ใช่เองหรือเปล่าเนี่ย ที่ไปทำร้ายในข่าวของพ่อก็คือพยายามที่จะแบบไปบอกตำรวจอ่ะเพราะว่าพ่อเขาอ่ะทำอาชีพหมอซึ่งอาชีพหมอมันเป็นอาชีพที่แบบว่าตายไม่ได้อ่ะเออคือเข้าใจไหมคือเรารักษาเราต้องตายไม่ได้อะไรประมาณนี้ ด้วยความที่พ่อเนี่ยเป็นหมอพ่อก็พยายามที่จะไปบอกความจริงกับ ทุกคนอ่ะเออทั้งตำรวจทั้ง อะไรต่างๆนานาพ่อก็พยายามจะไปบอกหน้าบอกความจริง สรุป แม่ไม่อยากให้บอกครับแม่คือแบบ เออแม่ไม่แบบขัดขวางครับแม่ก็แบบไม่อยากจะบอกอ่ะ อ่ะทีนี้ โอ้โหตรงนี้โคตรพีคเลย ระหว่างที่เล่นในมุมมุมฝั่งครอบครัว หนังพยายามทำให้เสียงแตกอะเสียงแตกในในตัวเราว่าเราเฮ้ยเราเราเหมือนเหมือนมันปลุกจิตใต้สำนึกเราเหมือนกันนะว่าเฮ้ย เราจะเราจะเชื่อใครได้บ้างวะแล้วเราจะ บอกหรือไม่บอกมันบอกหรือไม่บอกมันพูดอย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะ อ่ะ พอไอตอนเนี้ยไอตอนเนี้ยมันเพราะว่ามันมีการดินเนอร์ครั้งที่สองนะก็คุยกัน ว่าสรุปแล้วจะบอกความจริงได้ไหม คือ เหมือนทนายอ่ะ เหมือนทนายกับแม่ณเวลานั้นเหมือนไม่อยากจะบอกความจริงแต่พ่อเป็นคนที่อยากจะบอกความจริงมากๆพ่อเนี่ยอยากบอกความจริงมากๆนะครับ แล้วก็มี อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ใหม่ซึ่งเป็นเรียกว่าภรรยาใหม่เมียใหม่น่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนคือคนนอกคือเขาไม่ใช่แม่แท้ๆแล้วไม่ใช่อะไรคือเขาเขาเป็นคนนอกนะครับอันนี้คือเขาเป็นคนนอก นะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่า พ่อจะพาตัวไอ้ลูกชายเนี่ย ไปสอนอโรงพักเนี่ยเพื่อที่จะไปบอกความจริง อืมทีนี้ แม่ทีนี้พ่อกำลังจะไปจริงๆไปที่คุก มัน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 ไม่ได้ไปที่คุกไปที่โรงพักหรือสอนอก่อนไปเห็นสอนอก่อนเห็นเห็นตำรวจกำลังจับกลุ่มโจรอยู่เออโจรมันไม่รู้ว่าทำคดีอะไรมานะแต่โดนจับอยู่เพราะในในความในความอีกใจหนึ่ง เฮ้ยเราเราจะไม่บอกก็ได้นี่หว่าพ่อมันก็เหมือนคิดคิดแล้วคิดอีกแล้วว่าเฮ้ยเราก็ไม่บอกได้นี่หว่า พ่อเขาก็มีความคิดอย่างนี้ขึ้นมาในหัวก็เลยกลับบ้านครับ กลับบ้านเลยเออ ไอทีนี้ เรื่องมันเริ่มเข้มข้นแล้วพอพอหลังอีกจากช็อตนี้ไปหนังโคตรเข้มข้นเลยและมันไม่มันไม่ได้เครียดนะแต่มันแบบเข้มข้นจัดอ่ะคืออย่างนี้ คือในเมื่อ พ่อเนี่ยเขาก็คุยเปิดใจกับลูกแล้วว่าเออ ลูกก็สัญญากับพ่อนะว่า เออจะตั้งใจเรียนจะทำดีจะไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลยพ่อเขาก็ให้อภัยสรุปพ่อก็ไม่บอก พ่อไม่บอกพ่อก็ทำหน้าที่ของพ่อไปก็คือ ไปไปช่วย คือคือในรถอ่ะใครจำตอนแรกได้ไหมตอนตอนซีนเปิดเรื่องที่มันมีคนขับรถมาแล้วมันเอาไม้เบสบอลไปตีอ่ะคือคนที่เอาไม้บอลไม้เบสบอลไปตีอ่ะมีลูกสาวนั่งอยู่ในรถซึ่งลูกสาวก็อาการบาดเจ็บสาหัสอ่ะคือคือหมอน่ะคุณพ่อที่เป็นหมอเขาก็เลยแบบ จะไปรักษาเด็กที่โดนอุบัติเหตุในขณะนั้น มา และเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นครับเพราะว่า เด็กคนนั้นก็คือรอดรอดชีวิตมาแล้วเออรอดชีวิตมาแล้วก็พ้นอันตรายมาแล้วนะครับ พอทีเนี้ยมันเข้มข้นในตรงนี้แหละคือทนายอ่ะ คือพ่อที่มันเป็นทนายอ่ะเหมือนมันไม่รู้อะไรจากตอนแรกที่มันแบบไม่อยากบอกไม่บอกไม่บอกสรุปมันเปลี่ยนใจเฉยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทนายอ่ะเหมือนมันมันได้ยินแล้วว่ามีคนพูดถึงไอ้คนจรจัดแล้วแล้วเหมือนแบบว่าเขาจะตามหาตัวเด็กให้เจออ่ะเออตามหาเด็กให้เจอแล้วสักพักใช่ไหมมีแล้วก็มีมีอีกวันหนึ่งวันถัดมาเนี่ยแหละ ทนายเนี่ยก็ไปดูที่โรงพยาบาลสรุปก็คือคนจรจัดเนี่ยเสียชีวิตเรียบร้อย ไปงานศพ ไปอะไรเรียบร้อย สรุปเหมือนทนายมันแบบว่า เหมือนมันปรับความเหมือนมันปรับความคิดใหม่หมดเลยคือความตอนเนี้ย ถ้าไอ้ฝั่งพ่อกับแม่มันไม่บอกใช่ไหมแสดงว่าทนายอ่ะมันความเห็นผิดคนเดียวเออทีนี้ความทนายอ่ะความเห็นผิดคนเดียวก็แสดงว่าไอ้สองคนเนี้ยคือมันมันรอดละเออไอ้สองคนเนี้ยคือพ่อกับแม่มันเชื่อแล้วมันจะไม่บอกแล้วแต่ทีเนี้ยทนายเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเสียงแตกแล้วเออตอนนี้หนังเริ่มทำให้เราเสียงแตกแล้วว่า เฮ้ย แล้วถ้าทนายไปบอก แล้วจะทำยังไงเออเพราะว่าตอนเนี้ยคือเหมือนแม่แม่กับพ่อเขาอะไอไอ แม่พ่อที่ของน้องชายเขารู้สึกว่าไม่อยากจะบอกแล้วก็หมอว่าไม่อยากจะบอกแล้วก็จะเก็บความลับไปแล้วมันเว้ยมันก็ไม่มีใครหาตัวเจอหรอกนะตำรวจเขาก็อะไรอย่างงี้นะอ่ะต่อมาเลยนะ ผมว่าเดือด อันนี้ซีนจะจบเลยนะ ก็คือ พอไปกินข้าวไปดินเนอร์อีกรอบหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเล่าไอ้ดินเนอร์ครั้งที่สามอะคือครั้งสุดท้ายนะขอเล่าอีกช็อตนึงช็อตนี้มันคือ น้องชายกับ พี่สาวเนี่ยนั่งเล่นตุ๊กตากับ ลูกลูกลูกของลูกของแม่เลี้ยงอ่ะเออนั่งเล่นกับลูกของแม่เลี้ยงอยู่เออแล้วสักพักใช่ไหม เหมือนพ่อไอ้ทนายมันเพิ่งกลับบ้านมาก็เจอ ลูกสาวเอออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันจะมีตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งที่แม่แม่เลี้ยงเขาเอาไว้ดูลูกอ่ะเออ ทีนี้ ไอ้ทนายพ่อทนายเขาก็แบบว่า เออเปิดกล้องวงจรปิดดูในตุ๊กตาดีว่าเฮ้ย นี่มันแบบดูดูนี่มันคุยอะไรกันสรุปก็คือมันคุยเรื่องการตายของไอ้คนจรจัดอ่ะคือมันไม่สลดอะไรเลยมันแบบมันมันเหมือนแบบ มันไม่รู้อะไรเลยอ่ะเอออันนั้นพูดจริงๆมันไม่รู้อะไรเลย ก็ทำก็ยิ่งทำให้ทนายก็อยากจะบอกความจริงจริงๆเฮ้ยให้มันลองไปติดคุกดูสักครั้งดิมันจะได้รู้สึกมันจะได้สำนึกเออทนายเขาคิดอย่างนี้ละอ่ะ แล้วก็ไปดินเนอร์ครั้งที่สามอันนี้คือดินเนอร์ครั้งสุดท้ายนะซึ่งผมชอบมากอีกตรงนี้คือแบบหูโคตรสุดอะตรงเนี้ยคือแบบมันทำให้เราแบบอยากอยากดูหนังต่ออะคือมันมันมันจะจบแล้วอะมันเหลืออีกประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีจะจบแล้วคือแบบตรงเนี้ยคือเข้มข้นและสุดมันขยี้แบบผมมันขยี้ขยี้จัดเลยอะตอนท้ายคือแบบขยี้สุดๆเลยนะก็คือ ทีนี้ทนายอ่ะมันจะมันก็มาคุยกับน้องแล้วว่าเฮ้ย ยังไงก็ต้องบอกยังไงก็ต้องบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาตัวไอ้สองคนนี้ไปไปมอบตัวที่ตำรวจเลยเออไอ้ตรงนี้คือแบบมันมากทีนี้ น้องชายที่เป็นหมอเขาก็แบบไม่ยอมอะไม่ยอมจะไปบอกทำไมให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งให้เขาไปแก้ตัวให้เขาไปแก้ตัวอีกแค่ครั้งหนึ่งอะทำไมไม่ได้แม่เขาก็คัดค้านเออไอ้แม่แม่ที่เป็นเมียหมอเราเขาก็คัดค้านเหมือนกันเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ไปบอกไม่ได้เดี๋ยวเรื่องมันใหญ่โตแล้วลูกเราติดคุกทำไงทีนี้ทนายไม่ฟังอะไรเลยครับก็มีการไม่ไม่ไม่คือถ้าตรงเนี้ยมันปะทะกันนะถ้ามันต่อยกันคือแบบโอ้โหจะสุดกว่านี้นะแต่หนังไม่หนังไม่ไม่ทำไม่ต่อยกัน จะเป็นฉากที่ อ่าหมอเนี่ยมันปัดจานอาหารตกพื้นไปหมดเลย ปัดแบบปัดไปตกพื้นไปหมดเลยนะปัดไปเลยอ่ะเออแล้วก็แบบ แล้วก็เดินออกไป นะคือถ้าหนังอ่ะทำอีช็อตเนี้ยเป็นต่อยต่อยกับทนายต่อยกับพี่ชายตัวเองอ่ะผมคิดว่าเรื่องเนี้ยจะโคตรสุดโคตรโคตรแบบโคตรพ่อโคตรแม่สุดเลยแต่ ผมผมคิดว่าถ้าเอาฉากต่อยกันมามันจะมันคงจะไม่เหมาะสมเอาเป็นจัดจะปัดจานนี่ก็โหดแล้วนะเนี่ยปัดปัดไปเลยแล้วมันปัดมันไม่ได้ปัดธรรมดาไม่ได้ปัดแบบจานสองจานนะมันปัดลากออกไปเลยอ่ะปัดลากออกไปเลยอ่ะคือแบบลาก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 ออกไปเลยนะคือแบบ กระเด็นเส้นซากหมดเลยนะเป็นแบบ แก้วก็แตกจานก็แตก เออทีนี้ คุณหมอกับ เมียหมอเนี่ยก็ออกไปเออออกออกไปจากร้านแล้วจะกลับบ้านหรือไปเอารถอะไรสักอย่าง ทีนี้ ทนายกับภรรยาใหม่ มันก็มันก็แบบมันก็เห็นว่าพนักงานอ่ะมันก็เพิ่งมานี่หว่า พนักงานพนักงานก็มามาเก็บโต๊ะมาอะไรอย่างนี้เออทีนี้พนักงานพอมาเก็บจานอะไรเรียบร้อยทนายรู้สึกอยากกลับบ้านเออก็กำลังจะกลับบ้าน เคาะซ้ำกำซัดผมบอกเลยตรงนี้โคตรสุด ภรรยาใหม่หรือเมียใหม่ของทนายอ่ะ ลืมโทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์ โคตรแบบ มันโบ๊ะบะมากอ่ะจังหวะมันโบ๊ะบะเกินอ่ะคือแบบมันลืมโทรศัพท์อ่ะแล้วมันแบบมันมันเป็นแบบช่วงเวลาที่มันแบบเราแล้วเราไม่รู้ว่าอีอีอีหมอมันมันกลับหรือไม่กลับอ่ะมันมันมันแบบมันโบ๊ะบะจริงๆนะจังหวะมันโบ๊ะบะมากอ่ะทีนี้ เมียมันก็ไปเอาโทรศัพท์ขึ้นไปเอาโทรศัพท์ที่ห้องเดิมห้องเดิมเลยเข้าไปห้องเดิมเลยทีนี้ ก็มีเหมือนแบบคนที่ น่าจะเป็นยามหรืออะไรสักอย่างเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยความจอดรถอะไรอย่างนี้นะทีนี้ ทนายก็แบบขอบุหรี่ตัวนึง ขอบุหรี่ตัวนึงอืมแล้วก็ยืนสูบอยู่ ไม่รู้เป็นอะไรหนังเรื่องนี้ชอบให้คนยืนกลางถนนไปยืนกลางถนนครับสักพัก น้องชายที่เป็นหมอ โอ้ตรงนี้หดหู่ dark มากสะเทือนขวัญจิตใจ จัดจัดนะเราไม่พูดสัตว์ๆนะจัดจัดแล้วกันอ่าไม่แบบสะเทือนขวัญสัสๆเลยนะตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับ น้องชายที่เป็นหมอขับรถชนแบบ พุ่งชนพี่ชาย ตายครับผม ตายเลยตายเลยอ่ะคือแบบ ขับชนมาแบบแล้วขับเสียงดังมากเลยแบบเสียงเสียงชนคือแบบสมจริงมากแบบตุ้ม พี่ชายตายครับ ตายคาที่เลย นะสะเทือนขวัญหดหู่มากแล้วก็ ภรรยาใหม่เอแฟนใหม่อ่ะ ออกมาเพิ่งไปเอาโทรศัพท์มาไม่รู้ไปเอาโทรศัพท์นานมากนะเอาออกมา โคตรสะเทือนขวัญโคตรหดหู่ไอ้ฉากเนี้ยคือแบบเดินออกมาแล้วแบบวิ่งเข้าไปที่หน้ารถอ่ะแล้วแบบเหมือนเขานอนตายอยู่หน้ารถอ่ะเอ เมียหมอก็ช็อกเลยเมียหมอช็อก ทำอะไรไม่ถูก อืมและหนังก็ตัดจบครับคือแบบเหมือนแบบว่า เออคือคือเหมือนแบบว่าหมอณเวลานั้นณไทม์ไลน์นั้นอ่ะเหมือนเขารักลูกตัวเองมากเลยนะ เหมือนเขารักลูกตัวเองมากเขาไม่อยากให้ให้โดนติดคุกอ่ะ เขาก็เลย เหมือนเป็นการแก้แค้นอ่ะเออแก้แค้นพี่ชายหรืออะไรอย่างงี้คือแบบโหหนังมัน หนังมันไม่หนักแต่มันเครียดมันมันมันก็ไม่หนักแล้วมันก็ไม่เครียดแต่มันโคตรหดหู่สะเทือนขวัญหดหู่ ยิ่งตอนจบยิ่ง dark หดหู่มากท่านผู้ชม โอ้แล้วหนังก็แบบตัดจบไปแบบดื้อๆเลยแบบตัดจบไป แบบมันแพนแพนไปที่บนข้างบนเลยแบบว่าเป็นรถแล้วก็มีคน ชนนอนนอนตายอยู่ตรงนั้นนะเป็นขับรถชนอ่ะแล้วก็แพนขึ้นไปแล้วเหมือนคนก็แบบมามุงกันเยอะๆเออแล้วหนังก็ตัดจบไป ตัดจบอย่างนี้เลย อ่ะก็สปอยกันจบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเรื่อง A Normal Family ลูกฉันเป็นคนดีครับ ผมอยากจะบอกว่า ได้คะแนนจาก Rotten Tomato ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากนักวิจารณ์นะผมคะแนนของคนดูนะยังไม่มานะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมาหรือไม่มานะสำหรับคะแนนของคนดูโอ้สปอยไปมันมากเรื่องนี้คือแบบผมสปอยไปผมสปอยไม่หยุดเลยคือสปอยสนุกมากเรื่องนี้นะ ก็ต้องรอให้มันเข้าสตรีมมิ่งนะถึงจะแบบดี หนังค่อนข้าง สองชั่วโมงไม่น่าเบื่อเลยแถมค่อนข้างสะเทือนขวัญหดหู่ตอนจบผมก็ไม่น่าคิดนะว่าสรุปเขาจะตาย นะสรุปก็คือทนายตายนะ ก็หนังเนี่ยค่อนข้างจบปลายเปิดนะ ไม่รู้ว่าสรุปแล้วพวกเขาจะต้องยังไงต่อลูกเขาหรืออะไรหรือจะเป็นความลับอีกตลอดกาล ก็ เป็นได้ ก็ไม่แน่ใจนะว่า มันหนักคือหนังมันจบปลายเปิดอะเราไม่รู้นะว่าเหมือนให้คนดูไปคิดกันต่ออะว่าเออสรุปแล้วอะเขาจะต้องเอายังไงกันต่อกับเรื่องนี้แล้ว พ่อจะโดนจับหรือเปล่าที่ไปขับรถชนหรืออะไรอย่างนี้เออก็ต้อง คอยดูนะอันนี้จบปลายเปิดแล้วหนังก็มี end credit เล็กๆน้อยๆเป็นรูปถ่ายครอบครัวนะรูปถ่ายครอบครัวเออแบบ เป็น end credit ว่าเป็นครอบครัวที่ โอ้สุดว่ะเป็นครอบครัวที่ผมเกิดมาผมก็เคยเห็นนะมันน่ากลัวอะไรขนาดนี้นะ โอเคนะ คือคือคือก็ถามว่ามันสนุกไหมมันมันมันแบบมันมันเกินคาดบรรยายอ่ะ ถามว่าผมผมให้คะแนนเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะ ผมให้ประมาณเจ็ดนะเรื่องเนี้ยเจ็ดเต็มสิบนะ คือถามว่ามันดีมาก ดีมากๆอ่ะรอเข้าสตรีมมิ่งอยู่นะถ้าเข้าสตรีมมิ่งผมก็ดูอ่ะนะถามว่า แต่แต่หนังเรื่องนี้เข้าเข้าเข้าไม่ค่อยตรงกระแสว่าตอนเนี้ย คือตอนนี้มันเข้าคือเรื่องเรื่องลูกฉันเป็นคนดีอ่ะมันเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดใช่ไหม หนังมันไปอยู่ในกระแสช่วงเอ่อน่าจะช่วง คือหนังมันแบบมันเข้ามันก็ยังไม่ค่อยตรงจังหวะนะ คือหนังพอมันเข้าปุ๊บคนดันไม่ดูดูน้อยมากแล้วเหมือนรอบฉายเขาน้อยด้วยเออนะอันนี้ก็อันเป็นน่าเสียดายแต่ ผมตอนที่ผมเห็นโปสเตอร์หรือเห็นตัวอย่างผมรู้สึกโคตรอยากดูเลยนะเออแต่หนังมันค่อนข้างเข้าแบบไม่ได้ตรงจังหวะเลยขนาดนั้นนะแต่ถือว่า ยอดเยี่ยม เยี่ยมมากนะเรื่องนี้คือสนุกมากๆนะครับก็เดี๋ยวขอ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับจบไปจบเพียงเท่านี้นะครับสปอยน่าจะยาวพอสมควรเลยนะเพราะว่าสปอยทั้งเรื่องเลยนะครับก็เออจะมีฉากอีกฉากนึงที่แบบ มีประมาณสองสามฉากที่ผมขำในเรื่องนี้คือบอกเลยว่า a Normal Family มันเป็นหนังที่ไม่มีการขำนะมันมันไม่ค่อยแทรกมุกตลกเข้ามาในหนังเลยคือหนังก็ออกแนวจริงจังเลยนะจะมีฉากที่ <laughs> หมอมันไปร้องไห้อ่ะเออหมอมันไปร้องไห้ในโบสถ์ใช่ไหมแล้วแล้วที่มันคลานออกไปอ่ะคือมันมีเออไอแม่แม่ของไอเด็กคนนั้นอ่ะเออมันเข้ามาร้องไห้ใช่ไหมหมอมันคลานออกไปคือแบบฮามากคือแบบตลกมากแล้วผมก็ขำแล้วตลกจริงๆแล้วก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสปอยเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะอาจจะสปอยยาวไม่ยาวก็ขออภัยด้วยนะผมอาจจะไม่มีภาพประกอบนะก็ ฟังฟังเพลินๆแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
เท่านั้น
นั่นไม่ใช่ลูก ฉันเริ่มกลัวเยยุนแล้วหน่อยบ้านี่
นายคิดว่าฉันจะโกหกนายจริงๆเหรอ?